ขั้วแต่ส่วนหนึ่งเอาประยุทธ์กับไม่เอาประยุทธ์ทำให้พ่ายแพ้ และกำลังจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าฝ่ายซ้ายเข้ามาทำการปกครอง และมีผู้บัญชาการเหตุการณ์คนเดียวฮะ อยู่ดูไบ นะครับทุกอย่างคือบทเรียนทุกอย่างคือเวลาถ้าจับหลักได้จะรู้ว่า มันเป็นแบบนี้ เพราะหลักคิด ผิด คือพวก เอาเจ้าแต่ไม่เอาประยุทธ์ โดยหารู้ไม่ว่าการเมืองไทยนั้นมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ในกลมีลวง ในลวงมีจริง ในจริงกลายเป็นอุบายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง บริบททางการเมืองที่เกิดขึ้นเอาล่ะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนระยะที่ผ่านมาแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วมาเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันว่าสถานการณ์ตอนนี้ เราเห็นอะไรกันบ้าง
พูดออกมาเสนอออกมาก็ขอให้ทำได้จริงนะคะเรายินดีนะคะขอให้ทาง ก็ขอให้พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะทำได้จริงอย่างที่พูดไว้นะคะแล้วก็สำหรับการที่ไปแถลงข่าวนะคะที่บอกว่าพรรคก้าวไกลจะไม่เอาทหารแล้วนะคะก็ขอให้รู้ไว้รู้ไว้ว่านะคะท่านกำลังบิดเบือนโกหกบิดเบือนประชาชนนะคะพรรคก้าวไกลไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีทหารพรรคก้าวไกลบอกว่าเราจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนะคะ
ในเชิงวิเคราะห์ที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้ง ช่วงเลือกตั้ง นะ และผลที่ออกจากการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้ง การเมืองแบ่งเป็นสามกลุ่มหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะหนึ่ง คน เอาประยุทธ์เอาเจ้า สอง ไม่เอาประยุทธ์ ไม่เอาเจ้า และสามมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าไม่เอาประยุทธ์แต่เอาเจ้าเกิดขึ้น นะครับตอนนั้นก็โดยส่วนมากก็เป็นกลุ่มทางฝั่งเสื้อเหลือง เอาเจ้าแต่ไม่เอาประยุทธ์นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเคยมีการหาเสียงโนโหวตนะฮะไม่เอาประยุทธ์ต่อต้านประยุทธ์จะเอาคนกลางคนกลางที่ว่าก็มีการเสนอ คุณอนันต์นะฮะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะก็ตอนนี้ก็คงเห็นแล้วว่าคุณอนันต์เขามีหลักคิดอะไรบ้าง นะครับและสถานการณ์ที่ผ่านมาพอเข้าสู่การเลือกตั้งกลุ่มเอาเจ้าแต่ไม่เอาประยุทธ์ ก็ไม่มีคนฝ่ายไหนหรือใครที่สนับสนุนสนับสนุนจากคนฝั่ง เหลืองนะครับหรือคนฝั่ง เอาเจ้าแต่ไม่เอาประยุทธ์สุดท้ายผลการเลือกตั้งออกมาประยุทธ์แพ้ กำลังเคลื่อนไหวที่จะ ออกมาชุมนุมบนถนน สิ่งเหล่านี้แปลกใจไหมไม่แปลกใจ ผมไม่แปลกใจเลย นะผมไม่แปลกใจอะไรทั้งนั้นเลย ผมก็เรียนมาตลอดนะ จริงๆแล้วกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองมีสูตรสำเร็จของมันและมีทฤษฎีมาจากประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของประเทศไทยแตกต่างจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้กำลังเกิดการจลาจล เผาเมือง ปล้นสะดมเกิดขึ้น จากการที่ตำรวจไปยิงเด็กสีผิวอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิต จนมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปทั่วประเทศฝรั่งเศส ไอ้พวกที่หลบหนีไปประเทศฝรั่งเศสและเคยรับ มีฝรั่งเศสให้การสนับสนุนในการลี้ภัย เงียบกริบ ตอนนี้ ปรากฏว่ากลุ่มที่ไม่เอาประยุทธ์แต่เอาเจ้ากลับ ออกว่าจะมา อยู่บนท้องถนน พร้อมที่จะขับไล่ฝั่งเสื้อส้ม ขับไล่ฝั่งเสื้อแดง นะครับที่เข้ามาทำการปกครอง และเรียกร้องจะแก้ไขมาตราหนึ่ง สอง คุณสวนไหมฮะ ที่ผ่านมาตลอดเวลาหลายปีนะ ผมพยายามอธิบายเรื่องนี้ ดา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 บางคนบางกลุ่มนะก็ดาดาดา คือโดยไม่ทราบว่าการเมืองของโลกหรือการเมืองของไทยมันมีแค่สองฝ่ายนั่นฝ่ายเจ้ากับฝ่ายล้มเจ้าฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวามีอยู่แค่นั้นไม่มีมากกว่านั้น ส่วนที่ตัวเองบอก wait and see คนกลาง ยิ่งทำยิ่งเละยิ่งทำยิ่งเจ๊งสุดท้ายมาบนถนน บอกอ้าวถ้าพิธามาเข้ามาบริหารก็จะมาต่อต้านประท้วงสรุปเสื้อเหลืองตายเหมือนปีห้าสาม ขออภัยเหมือนปีสี่เก้า เหมือนปีสี่อ่าสี่เก้าห้าหนึ่งห้าสองเสื้อเหลืองตายตายเป็นเพื่อนเลย แต่เสื้อเหลืองก็คือคนไทย ถ้าพิธาได้อ่าไม่ได้เป็นอ่ะเสื้อส้มมาเสื้อแดงมา ก็เหมือนปีห้าสองปีห้าสามเผากรุงเทพปีหกสองปีหกสามบุกวัง ก็เหมือนอย่างนั้น ซึ่งผมเคยบอกแล้ว เกมมันเดินมาผิดตั้งแต่ต้น คุณสวนทราบไหมฮะโชคดีไง โชคดีมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่านายอินผู้ปิดทองหลังพระ ตั้งกลุ่มขึ้นมา ตามชื่อของหนังสือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าตั้งกลุ่มขึ้นมาเรียกว่านายอินผู้ปิดทองหลังพระ นะครับ นี่รวมตัวกัน วางแผนนะ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา ทำบางอย่างและสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา โดยรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา เขียนมาโดยคุณมีชัยก่อนหน้านั้นแล้วนะมีสามร้อยกว่ามาตราก็เลยมีการมาแก้ในภายหลังอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราเกือบครึ่งนึง แล้วต้องมาออกกฎหมายลูกโดยมายึดหลักไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรานี้เท่านั้น ใครเขียนรัฐธรรมนูญนะบ้าบอคอหักมากมายมหาศาล เขาเขียนกันไม่มากหรอก โอ้เขียนนั่นก็เขียนนี่ก็ระวังนู่นโอ้ย เราเลยเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดถึงยี่สิบฉบับ และที่สำคัญคือมีมีมาตราในรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลกโคตรเยอะเลย นะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาออกกฎหมายลูกไล่นะโอ้ยชุลมุนวุ่นวาย การเขียนในครั้งนั้นเนี่ยเขามีการประเมินสถานการณ์ว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างเงี้ย จะวนแบบเนี้ยจะมีสามกลุ่มแบบเนี้ยไอ้กลุ่มที่ไม่รู้อีโดอีเนพูดไม่ฟังเดินไปข้างหน้าเจ้าหัวชนฝา ก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง คือเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เอาเจ้าไม่เอาประยุทธ์อยู่ฝ่ายขวาไม่ฝ่ายขวาเดี๋ยวครึ่งขาครึ่งขาเท่านั้น <laughs> ครึ่งขา นะฮะ ก็เลยส่งผลทำให้ฝ่ายขวามันเกิดความแตกแยกการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจึงแพ้การเลือกตั้ง ดีนะ เขามีการสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์นะสังเคราะห์ไว้เรียบร้อยว่าไอ้เก้าสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีปัญหาไอ้พรรคนั้นได้ไอ้พรรคนี้ได้พรรคข้างน้อยพรรคข้างมากเสียงข้างน้อยเสียงข้างมากไอ้คนนี้จะเป็นไอ้คนนั้นจะอยู่ อ่ะตอนนี้ใครจะมีอำนาจมากใครจะมีอำนาจน้อยกกตจะมีอำนาจเท่าไหร่คณะกรรมการการเลือกตั้งโดนอะไรมาบ้างศาลรัฐธรรมนูญโดนอะไรมาบ้าง ดึงแก้อัยการจากเดิมอยู่กับรัฐบาลย้ายมาเป็นองค์กรอิสระทำทุกอย่าง เพื่อให้ประเทศนี้เกิดความมั่นคง เขารู้อยู่แล้วมีคนแบบนั้น ฝรั่งก็เลยใช้หลักเขาเรียกว่า civil law หลักสอนกำหนดกติกาวาง แล้วก็ทำบางอย่าง จนเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาคนเขียนรัฐธรรมนูญคุณมีชัยก็เขียนดีระดับหนึ่งนะ นะฮะ อาจารย์เจต โทนวนิกเนี่ยเขาก็ไปเขียนร่วมกับคุณมีชัยต่อไปคุณมีชัยไม่ไหวแล้วคงต้องอาจารย์เจตเป็นคนเขียน ก็เข้าใจบริบททางการเมืองมากขึ้นเป็นคนเชียงใหม่ด้วยเคยเจอบนสนามบินบนเครื่องบินนะฮะเป็นคนเชียงใหม่ นะคุยกันไปสอนที่กรุงเทพ นะครับ ต่อไปเนี่ย มีการแก้อาจารย์เจตก็บอกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบระเบิดเยอะ ผมเรียนว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราที่แก้ทีหลังมันไม่ใช่ระเบิดเป็นขีปนาวุธเป็นอาวุธนิวเคลียร์ <laughs> ทำลายล้าง นะ คุณส่วนคอยดูแล้วกัน ล็อกที่คุณมีชัยเขียนไว้ล็อกที่กลุ่มนายอินเขียนไว้ มันมีกระบวนการ เพราะบทเรียนสำคัญคือประเทศไทยเนี่ย ฝ่ายขวาแตกเป็นสองส่วน ส่วนเอาเจ้าทั้งคู่แต่ส่วนหนึ่งเอาประยุทธ์กับไม่เอาประยุทธ์ทำให้พ่ายแพ้ และกำลังจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าฝ่ายซ้ายเข้ามาทำการปกครอง และมีผู้บัญชาการเหตุการณ์คนเดียวฮะ อยู่ดูไบ นะครับทุกอย่างคือบทเรียนทุกอย่างคือเวลาถ้าจับหลักได้จะรู้ว่า มันเป็นแบบนี้ เพราะหลักคิด ผิด คือพวก เอาเจ้าแต่ไม่เอาประยุทธ์ โดยหารู้ไม่ว่าการเมืองไทยนั้นมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ในกลมีลวง ในลวงมีจริง ในจริงกลายเป็นอุบายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น